ดูโรงเรียนในต่างจังหวัดของลาว เห็นแล้วก็น้ำตาจะไหล มันน่าเศร้าเหลือเกิน สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาตอนนี้เวลา หกโมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนหนึ่งครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับประเด็นก็คือเรื่องโรงเรียนในต่างจังหวัดของลาวนะครับมี เอฟ ซี พี่น้องในฝั่งไทยเนี่ยหลายๆท่านนี่ก็คอมเมนต์เข้ามาว่าเทพโย โรงเรียนในสปปลาวนี่มันยังมีแบบนี้จริงๆเหรอ ทำไมมันดูแย่ทำไมมันดูไม่พัฒนาทำไมมันดูแบบล้าหลังขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็มี เอฟ ซี พี่น้องในฝั่งไทยนี่ถามมากันเยอะ คิดว่าอ่าเป็นโรงเรียนเมื่อสมัยก่อน สี่ห้าสิบ ปีก่อนอันนี้คือไม่ใช่นะครับทุกคน อันนี้เป็นโรงเรียนในปัจจุบัน ในประเทศลาวนะครับในต่างจังหวัด ก็ยังมีเห็นเยอะแยะมากมายนะครับอ่าหลายหมู่บ้าน ในต่างจังหวัดของลาว เห็นสภาพน้องๆเรียนหนังสืออันนี้คือโรงเรียนประถมนะครับเป็นโรงเรียนประถม สภาพโรงเรียนเนี่ยคือถ้าเราย้อนไปนะครับที่ประเทศไทยเนาะ อ่าเมื่อหลายสิบปีก่อน ที่มีข่าวนะครับว่าโรงเรียนในแม่ฮ่องสอนทางภาคเหนือของไทย นะครับอ่ายังเข้าไม่ถึงการศึกษาโรงเรียนยังไม่ทันสมัยนั่นนี่นะครับ แต่มาดูที่ลาวล่ะโอ้โหนะครับหนักกว่าเยอะนะครับ อ่าย้อนไปประเทศไทยเมื่อประมาณร้อยปีอย่าใช้คำว่าห้าสิบปีสี่สิบปี เมื่อสี่ห้าสิบปีเนี่ยในเขตภาคอีสาน ที่ว่าเป็นพื้นที่เป็นภาคที่อ่าไม่พัฒนาเท่ากับภาคอื่น อ่าดูในภาคอีสานเมื่อห้าสิบปีก่อนนะครับพี่น้องที่ดูคลิปนี้นะพี่น้องคนอีสานนะ เมื่อสี่ห้าสิบปีก่อนนี่มีแบบนี้ไหมโรงเรียนในภาคอีสานผมว่าไม่มีนะ อันนี้คือถ้ามีก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับสี่ห้าสิบปีก่อน อันนี้มันสภาพนี่ คือจะเรียกว่าโรงเรียนก็ไม่ได้ นะครับ จะเรียกว่าคอกหมูก็ดูดีกว่านะครับ สภาพน้องๆที่เรียนเนี่ยทุกคน คิดดูนะครับว่า บ้านนี่ห่างไกลจากโรงเรียนนะครับถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ย เด็กนี่พ่อแม่ไม่ได้มารับนะครับมาโรงเรียนเองหน้าแล้งนะครับมาโรงเรียนเองปกติทั่วๆไปช่วงหน้าฝนเนี่ยก็จะมีข่าวนะครับเด็ก เดินกลับบ้านฝนตก ตกน้ำจมน้ำบ้างอะไรเงี้ยคือก็ได้ก็จะได้ยินข่าวบ่อยนะครับในสปป.ลาว เนื่องจากว่าฝนตกหนักนะครับโรงเรียนเนี่ยคือน้ำท่วม แล้วอีกอย่างคือเด็กประถมเข้าใจไหมครับอายุแค่ หกเจ็ด ปีนะครับบางทีก็บ้านนี้อยู่อีกฝั่งหนึ่งต้องเดินข้ามน้ำในช่วงหน้าแล้งถ้าหน้าฝนนี่เด็กก็จมหายนะฮะ คือรัฐบาลเนี่ยทุกคนถามผมนะฮะว่ารัฐบาลเนี่ยทำไมเขาไม่พัฒนาเขาไม่เขาไม่ดูแลประชาชนเลยเหรอนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะเขารู้ อ่าว่าจังหวัดไหนแขวงไหนของประเทศลาวเนี่ย การพัฒนายังเข้าไปไม่ถึงเขารู้นะ แต่เขาไม่ทำเฉยๆนี่แหละครับเขาไม่ทำ คือปล่อยให้ประชาชนเนี่ยสู้กับชีวิตตัวเองเนี่ย นะครับต้องเดินไปโรงเรียน นะครับ บางครอบครัวนะพ่อแม่เนี่ยแม้รถจักรยานยังไม่มีจะส่งลูกมาโรงเรียนรถจักรยานยังไม่มี นะครับต้องจูงลูก ต้องพาลูกนี่ไปโรงเรียน ตื่นมาตั้งแต่เช้าเข้าเรียน เจ็ดแปดโมงเช้าตื่นตั้งแต่หกโมงต้องเดินไป นะครับ ดูสภาพเสื้อผ้าการใส่นะครับบางคนเนี่ย เสื้อนี่ไม่มีกระดุมจะแปะเลยนะไม่มีกระดุมจะติดเลยนะครับ อ่ากางเกงก็ขาดนั่นนี่ก็คือเรียนไปนะครับอนาคตของชาติคิดดูว่ามันจะพัฒนามันจะเจริญไปได้ยังไงก็รัฐบาลไม่ได้ส่งเสริมการศึกษาเลยนะครับไม่ได้สนใจนะครับว่านักเรียนจะมีอุปกรณ์การเรียนไหม พึ่งตั้งแต่ คนใจบุญคนใจดีไปช่วยบริจาคมีพระมีผ้าป่า อ่าผ้าป่าสามัคคีมาจากฝั่งไทย ครูบา ทำผ้าป่ามาถวายหรือคนลาวในต่างประเทศช่วยเหลือไปหรือยูทูบเบอร์สายบุญก็เงินบริจาคพี่น้องจากฝั่งไทยก็ช่วยเหลือนั่นคือจะเข้าถึงการศึกษาเด็กๆก็จะได้รับโอกาส รอโครงการรัฐบาลแบบ ตู้มมาเลยนะครับมันแทบจะไม่เห็นเลยนะครับอันนี้ผมพูดตรงๆนะไม่มีเลยไม่เห็นเลย หลายสิบปีที่ผ่านมานะครับสี่สิบเก้าปีนี่ตั้งแต่หลังการปฏิวัติยึดอำนาจ ระบบการศึกษาในลาวนี่ถอยหลังไปเรื่อย นะครับขาดแม้กระทั่งครูสอน นะครับครูสอนกำลังใจสอนไม่มีไม่มีเงินเดือน นะครับ สี่ห้าเดือนออกครั้งหนึ่ง สามสี่เดือนออกครั้งหนึ่งเงินเดือนอันนี้เป็นข่าวแบบนี้มาหลายปี นะครับ อืม แล้วอีกอย่างเด็กที่บอกว่าเออไปเรียนหนังสือเนี่ยอย่าว่าแต่เด็กนะครับแค่มันเจอโรงเรียนเนี่ยมันก็หลอนแล้ว มันไม่มีอะไรที่น่าจะไปเรียนหนังสือ ครูก็จะไม่รู้จะนั่งยังไงอ่าดูสภาพเด็กนะครับช่วงหน้าฝน แม้จะเอาเท้านี่แตะกับพื้นยังไม่ได้นะครับ ปูพื้นก็ไม่มีนะครับ หลังคาก็รั่ว สภาพ ถ้าคนเดินผ่านนะครับ มองถ้าไม่เห็นเด็กนะครับ คิดว่าไม่ใช่โรงเรียนนะ คิดว่าเป็นเป็นเป็นคอกหมูคอกวัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือผมมองเลยนะครับว่าลาวเนี่ยอย่าว่าแต่ล้าหลังที่สุดในอาเซียนนะครับ อันดับโลกเลย เรื่องการศึกษาอุปกรณ์การเรียนการพัฒนาเนี่ยคือลาวตามหลังเกือบทุกประเทศในโลกนี้นะครับ ผมยืนยันไปดูนะครับไอ้ที่อ่าประเทศไทยนะครับ ที่เขมรก็แล้วแต่ที่พม่าก็ไม่ได้หนักขนาดนี้นะ อันนี้คือมันประชากรมันแปดล้านคนเจ็ดกว่าเจ็ดล้านกว่าคน รัฐบาลดูแลไม่ทั่วถึง ไม่สนใจประชาชนจะเรียนจะได้เรียนหรือไม่ได้เรียนไม่ได้สนใจนะครับ คือบริหารตั้งแต่อยู่ในเขตตัวเมือง และต่างจังหวัดก็ปล่อยไปอ่าผู้หญิงเด็กบางคนก็ไปนั่งขายของหาหน่อไม้เก็บผักขายนะครับอ่าตามถนนอ่ารถวิ่งไปวิ่งมาแทนแทนที่ว่าเด็กเหล่านี้เขาจะได้เรียนหนังสือนะกลายเป็นมาขายของเด็กอย่างเงี้ยนะครับ รุ่นนี้มันต้องปสองปสามแล้วปสี่แล้ว ยังไม่ได้เรียนหนังสือเลย พูดภาษาลาวยังไม่รู้เรื่องนะครับ นับหนึ่งสองสามยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับ อันนี้คือสาเหตุว่ารัฐบาลไม่รู้ว่าจะพัฒนาจุดไหนก่อนนะครับ ยังดูไม่ออกเลยครับว่าประเทศเนี่ยมันล้าหลังตามหลังประเทศอื่นอีกเยอะนะครับ อนาคตของชาติมองไม่เห็น เรียนจบมาก็ไม่มีงานทำแล้วจะบอกว่าพัฒนา แล้วจะบอกว่าประเทศไทยจะไปอิจฉาลาวนั่นนี่นะครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ผมเห็นแล้วผมก็หดหู่ใจนะครับ การบริหารประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์ลาว รัฐบาลลาวนะครับ ทุกคน ฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ ทุกคนว่ามีความคิดเห็นยังไง ในแม่ฮ่องสอนทางภาคเหนือของประเทศไทยเนี่ยหนักขนาดนี้ไหมครับ คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ